อันนี้คือได้เวลาที่เราต้องแบบเป็นห่านแล้วเหรอ เราใช้ชีวิตแบบห่านเหรอ กด spacebar เพื่อร้อง เอ้ย ดูหน้าน้องดิอุ้ย เอาล่ะ น้องโผล่มาละนายไม่กินอ่ะในเมื่อนายไม่กินเราขอแล้วกันนะ หย่อนลงไป อุ้ยไปละ ไม่อย่ามาจับน้องน้องไปแล้วเฮ้ยนี่ไงกุญแจ เอาล่ะ ไปทีเผลอ ไปละเจอกัน <laughs> เดี๋ยว ให้คนดูแลสวนสวมหมวกกันแดดเราจะทำไงอ่ะ แต่ก่อนอื่นผมขอเอากุญแจลุงไปโยนน้ำก่อนแล้วกัน ลุงอย่าหวังว่าลุงจะเห็นกุญแจเป็นครั้งที่สองเลย เฮ้ยผมอยากช่วยลุงทำสวนอะ เฮ้ยไปเติมน้ำได้ปะผมอยากแบบอยากสักนิดนึงอะแบบทำสวนอะห่านนะห่านที่ดีห่านที่ทำสวนได้อะ เฮ้ยแบบตรงนะโอเคไอ้ ไม่ใช่ปล่อยลูก ไอ้ จิกขอร้อง <laughs> จิก เปิดนะ <laughs> เออ จิกโอเคลากมา เฮ้ย ทำไมกลายเป็นห่านมันลำบากลำบนขนาดนี้ ผมว่าแบบ บางทีมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะไปละ เฮ้ยลุงปลูกดอกกุหลาบด้วย รับลาเด็ดดอกกุหลาบละ ไปหาสาวตัวเมียดีกว่าแถวนี้มีไหม <laughs> อะไรลุงผมจะเอาดอกกุหลาบไปให้สาว ลุงไม่มีสิทธิ์เอาดอกกุหลาบไปนะเฮ้ยปล่อยด้วย เดี๋ยวอุ้ยบังคับตัวไม่ได้ลุงมันไล่เรา เดี๋ยวนี้คีบไปกว่ามันรอดแล้ว <laughs> ลุงจะเอาดอกกุหลาบผมไปไหนอะลุง งับนะงับนะงับนะ เฮ้ยนี่ไงหมวกฟาง มันคือหมวกกันแดดใช่ปะ คือเดี๋ยว คือประเด็นคือเรางับหมวกไม่ได้ด้วยหมวกมันอยู่สูงเกินอะ แล้วเราจะทำไงให้ลุงก็สวมหมวกอะ คือแบบเราเอาไม้กวาดเคลียร์หมวกร่วงลงมาได้ปะ
Nope.
ไม่ได้อะคือแบบ หมวกมันอยู่ข้างบนอะ เฮ้ยรอลุงก้ม จังหวะนี้แหละ โอ้ลุงที่แท้ลุงหัวเหม่งนี่เอง มาละลุงตามความเร็วผมไม่ทันหรอกผมนั่นมัน speed drift อยู่แล้ว อยากได้ก็ลงมาเอาดิวะ หมวกของลุงเป็นของผมละ มันลง ลุงไม่ควรลงน้ำดิเฮ้ย ไม่ได้เอ้ย ทำไมลุงถึงไม่ไปเอาหมวกอันใหม่มาใส่วะลุง มันเสี่ยงดาวแล้วนะ เอาละรอลุงก้มอีกทีนึงกัน โอเคจังหวะนี้แหละปุ๊บ ไป เร็วกว่านี้ เอ้ย เอ้า ไม่ทันนะลุงแกไวอ่ะ เอาใหม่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 เอ้ยเอ้ยใจเย็นลุงใจเย็น เออเรียบร้อย เท่านี้ลุงก็มองไม่เห็นแล้วแหละ ไปลุง แถวนี้ไม่มี หมวกอะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> เออก็แค่นั้นแหละ โอ้โห ต้องเอาหมวกไปซ่อนเอง ไปไปไปต้องเร็วกว่านี้ เราต้องเอานี้ไปทิ้งน้ำแล้วเดี๋ยวลุงจะมา ผมว่าลุงไม่เห็นแน่ๆเลยว่าเราแอบมาขนาดเนี้ย เฮ้ย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เป็นห่านที่ทรงพลังมากเลยอ่ะโอ้โห ลากมันได้ไงวะเนี่ย เอาของไปปิกนิกเหรอ แล้วมันต้องใช้แซนด์วิชด้วยอ่ะ จะบอกว่าเราต้องไม่เอาแซนด์วิชแต่ตอนแรกที่เราหย่อนน้ำไปอ่ะ อันเนี้ยนะ ใครจะมาปิกนิกด้วยอันนี้วะเนี่ย วิลุงถืออะไรอ่ะ เอ้ยลุงถือป้ายห้ามผ่านเลยเหรอ ลุงกล้าขนาดนี้เชียวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอตรงวันที่ลุงเขาต่อปูก่อนเราจะร้องเสียงดัง เซอร์ไพรส์ เฮ้ยเฮ้ยเชือกรองเท้าวิได้ละข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งได้ปะ เฮ้ยไม่ได้น้องมันรู้แล้วไม่เป็นไร <laughs> เชือกรองเท้าไม่ได้มัดหรอกนะวันนี้ เฮ้ยข้ามไปปะอุ้ยอุ้ยข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ข้ามไปแล้วเจอกัน
A few moments later.
เฮ้ยป้าเอ้ยเอ้ย อุ้ย เชี่ยป้ามันเป็นกังฟูด้วย เชี่ยประมาทไม่ได้เนี่ย อุ้ย อุ้ยป้าหยิบเครื่องบินไปแล้ว แล้วไงต่อ อย่าบอกว่าป้าขโมยเครื่องบินไปแล้วอ่ะเดี๋ยว ไปดูก่อนไปดูก่อน อุ้ยอุ้ยน้องเดินตามเครื่องบินไปแล้ว <laughs> อย่าบอกว่าป้ามันเอาเครื่องบินไปขายอ่ะ เอ้ยป้าคงไม่ทำงั้นใช่ไหม <laughs> ป้ามันเอาไปขายจริงๆด้วย โอ้โห ไม่ไหวแล้วป้าตอนที่ตัวเองก็เก็บได้แท้ๆแต่เอาไปขาย อุ้ยอุ้ยน้องกูห่านได้เวลาละ <laughs> ไปเข้าตู้ไป อุ้ย อุ้ยน้องมันโทรขอความช่วยเหลือด้วย อุ้ยน้องมันขี้ฟ้องแล้วเนี่ย จังหวะนี้แหละเข้าไปข้างใน กดปุ่มได้ปะเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอ้มันกดยากอะเฮ้ยจิ้มไอ้ เอ้ยโอเคเรียบร้อยเปลี่ยนช่องให้แล้วไปออกจากร้าน เอ้ยป้าอยากได้คืนเปล่า ป้าวิ่งตามผมไม่ทันหรอกนะป้า จากนั้นก็งับ งับแน่นๆอึ๊บ <laughs> แค่นี้ป้าก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ววรยุทธ์เซาลินของป้ามันจบแล้วล่ะ อุ้ยมันมีทางไปใหม่ด้วย เมืองใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยลุงตอนแรกผมกะจะพอแล้วนะแต่ขอสักทีแล้วกัน ไปของลุงอะผมขอแล้วกันนะ ไป เฮ้ยลุงมาเห็นแล้วชิบหายละเฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำอ้า ลงน้ำดิวะเฮ้ยเฮ้ยกลับหยิบ เฮ้ย ลุงมันสูบไม่ได้แล้วลุงมันเปียกน้ำไปขนาดนั้นน่ะ เอาละผมว่าผมพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็เล่นมานานมากแล้วเนี่ย